Heavy machine gun Oh my god โอเคของปีง่ายมากเลยบี
วาย ทูเค บีเข้าบ้านเลยบี
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ได้ยินกูเปล่า
ได้ยินปะได้ยินปะ
โอเค
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
โอเค
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาล่าท้าผีกันที่เอ่อ ดาวอะไรสักอย่างหนึ่งครับไปเลย
สถาน สถาน
ดังมาเลย
รอผมกลับแป๊บนึงครับเฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
เอ่อ มีคนร่วมไปแล้วครับ เราทำกันดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันมาแล้ว
กูดูช่วยด้วย วิ่งดิวิ่ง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  อ่าเอาละครับวันนี้เออเราจะไปกู้ศพเพื่อนกันก็ ดูหน้าผมให้ดีนะครับ ดูหน้าผม ดูหน้าผมไว้ อันนี้นี่อยู่กับเพื่อนผมอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
เฮ้ยบี ข้างหลังใครอ่ะบี
อะอะไร
เฮ้ยเต่าเต่า
อุ้ยมนุษย์มนุษย์หอยทากมนุษย์หอยทากครับมนุษย์หอยทาก
มีห้า
เราเจอเขาแล้วครับ เก็บเขาไปเลยเก็บเขาไปเก็บเขาไป
มันเก็บไม่ได้อะ
เก็บเก็บเขาไป อีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วโอ้ย อาจารย์ อาจารย์อุ
ตอนนี้เราถึงเออถึงดาวใหม่ครับเป็นดาวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดียว
มีแต่ความแห้งแล้งตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ชั้นใต้ดิน โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวมีเลเซอร์ด้วยนาย ตอนนี้เรา
เฮ้ยเฮ้ย
พบเปิดพบเลเซอร์แล้วครับ
ไอ้นั่น ไอ้เว้ยมึงถ่ายกูได้มึงถ่ายกูไอ้นั่นมึงถ่ายกูเฮ้ยอย่า
ได้ได้ได้
ถ่ายเอากูเดี๋ยวโดนโยนเออ
เดี๋ยวไอ้ได้ทำอะไรทิ้งอ่ะ
เออ เออ เออ
มันได้เหรอวะนาย
กูต้องไปยังไงต่อ
เอ่อ พิธีกรเออไม่ใช่ครับคนถือไมค์ของเรานอนไปแล้วครับตอนนี้เราทำไงดี ช่วยด้วยมันมาแล้วตัวอะไรไม่รู้
ตอนนี้ action action ตอนนี้โอ้สวัสดี
Heavy machine gun Oh my god Heavy machine gun โอ้ the fuck เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเวย
อูเกอาจารย์อูเก
เฮ้ย heavy machine โอ้
เออ
ฮัลโหล
เฮ้ยอาจารย์อูเก
เวยเวยเหี้ยยัดแม่
ตัวนั้นอะ
ไหนวะ
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่แต่อูเกวเฮ้ยมันใส่หน้าด้วยนะ
เก็บแล้วโอ้มาโอ้ โอ้มันมาแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วมัน
โอ้ my god
แต่ว่าเรามาผิดทางว่ะเพื่อน
อ๋อ นั่น โอ้ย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 
ไหน ไหนเขาไม่เห็น
ชิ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  นี่นี่
เขาไม่เห็น
นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันเข้ามา
อะไรวะ
มันเข้ามาในนี้มันเข้ามาในนี้มันอยู่ตรงนั้น ไอ้นั่น
เขาจัดการมันอยู่ เขาจัดการมันอยู่